พลังแห่งความกล้า การผจญภัยในโลกแห่งความกลัว ในเมืองที่ดูเหมือนเงียบสงบ ริว เด็กหนุ่มวัยรุ่นที่มีความกลัวในใจลึกๆเกี่ยวกับความมืด เสียงดัง และสิ่งที่ไม่รู้จัก เขาใช้ชีวิตในแบบที่หลีกเลี่ยงความเสี่ยงและปิดตัวเองจากการเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ คืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเดินกลับบ้าน ริวได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล หลังจากที่ริวหลงเข้าไปในป่าลึกในคืนหนึ่ง เขาพบประตูวิเศษที่นำเขาเข้าสู่โลกอีกโลกหนึ่งที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เขากลัว เช่นมอนสเตอร์ที่น่ากลัวและสถานที่มืดมน แต่ในโลกนี้ ริวพบกับยูนะ เด็กสาวผู้กล้าหาญที่กำลังเดินทางค้นหาวิธีการพิชิตความกลัวในโลกนี้ ยูนะอธิบายให้ริวฟังว่าพวกเขาต้องร่วมมือกันในการแก้ไขปริศนาและต่อสู้กับสิ่งที่น่ากลัวเพื่อหาทางกลับสู่โลกของตัวเอง ริวและยูนะเริ่มการเดินทางผ่านดินแดนต่างๆที่เต็มไปด้วยอุปสรรคและปริศนาที่ท้าทาย แต่ละดินแดนมีความกลัวเฉพาะตัวที่พวกเขาต้องเอาชนะ ในดินแดนแห่งความมืด ริวต้องเผชิญหน้ากับความกลัวที่ใหญ่ที่สุดในใจเขาแต่ด้วยการสนับสนุนจากยูนะ เขาเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและใช้พลังของความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ในระหว่างการผจญภัย ริวและยูนะสร้างมิตรภาพที่แข็งแกร่งและสนับสนุนกันและกันในการเผชิญหน้ากับความท้าทาย พวกเขาเรียนรู้ว่ามิตรภาพและความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญในการเอาชนะความกลัวและปัญหายูนะสอนริวว่าไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวแบบใด การมีเพื่อนที่คอยสนับสนุนจะทำให้เขากล้าที่จะก้าวข้ามผ่านมันได้ เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงดินแดนสุดท้าย ริวต้องเผชิญหน้ากับปีศาจที่เป็นตัวแทนขององค์ความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจของเขา การต่อสู้ครั้งนี้เป็นการทดสอบความกล้าหาญและความเชื่อมั่นในตัวเองริวต้องใช้ทุกสิ่งที่เรียนรู้จากการผจญภัยครั้งนี้ในการเผชิญหน้ากับปีศาจและพิชิตความกลัวในใจเขา หลังจากที่ริวและยูนะเอาชนะปีศาจในใจของพวกเขาและแก้ไขปริศนาทั้งหมด ประตูสู่โลกแห่งความจริงก็เปิดออก ริวกลับมาสู่โลกของตัวเองพร้อมกับความมั่นใจใหม่และความกล้าหาญที่เขาไม่เคยมีมาก่อนเขาเรียนรู้ว่าความกลัวเป็นสิ่งที่สามารถเอาชนะได้และความกล้าหาญนั้นอยู่ภายในตัวเขาตลอดเวลา ริวตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการและเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆด้วยความมั่นใจ เรื่องนี้สอนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการเผชิญหน้ากับความกลัวและการค้นพบความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา แม้ว่าความกลัวจะดูเหมือนยิ่งใหญ่และน่ากลัว แต่เมื่อเรามีความกล้าหาญและมิตรภาพที่สนับสนุน เราสามารถก้าวข้ามผ่านมันได้อย่างแท้จริง มิตรภาพและการสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรามีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวและพัฒนาตัวเองในทิศทางที่ดีกว่าเดิม ขอบคุณที่รับชมคลิปของเรา หากคุณชอบเนื้อหาและต้องการติดตามการอัปเดตล่าสุด อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรา ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการสนับสนุนและหวังว่าจะได้พบกันในคลิปถัดไป